สองสาม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเมืองแดกคูล่ากันนะคะ
โอเคค่ะ
ว้า
Seat belt ข้างนี้ค่ะ Seat belt อยู่ข้างทางนี้
มันจะไปแล้วนะคะเดี๋ยวอย่างแรกต้อง
ตื่นเต้นไหมคะ
เอาซี ตื่นเต้นค่ะ ต้องลดลาดเข็มขัดอะไรอย่างนี้นะคะใส่เข็มขัดก่อน นี่เสร็จแล้ว
โอเคพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
หนาว โอ้มีเรือใหญ่ด้วย
อย่างนี้เรือใหญ่เอาไว้ให้ใครขึ้น
มามีก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มามีมาทีไรมามีก็เห็นจอดอยู่ตรงนี้ทุกทีเลย <laughs> แต่ก่อนเขาจะมาตกปูกันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเป็น summer อ่ะ คนมาตกปูเยอะมาก น้ำดำมากแม่ <laughs> ไป Crab fishing. Yeah. <laughs> มีคนตกปูนำด้วยจ้ะ <laughs> ถ้าเป็นยามร้อนแถวนี้คนมาตกปูหลายแฮง ไปยัง เรือประมงเรือท่องเที่ยว อันเรือเขาเจ้าอัน เป็นบริษัทที่แบบรับจ้างพาไปตกปงตกปลา
น้ำดำดำ
น้ำดำดำเอื่อยแล้วว่า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนู้น ขึ้นไปบนนู้น
มีบันไดด้วยเหรอ
มีค่ะ มีบันไดหลายขั้นมาก เราจะขึ้นไปข้างบน ไป let's go ไป
มีกวางฝูงด้วยอันนี้นกคนละฝูง
อือฮึ
<laughs>
<laughs> ไป <laughs>
จะบอกว่า
มี shop ต่างๆ ร้านนั้น ขายของฝากร้านขายของที่ระลึก ป๊าดบ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้ เพราะว่าปกติถ้าเป็น summer นี่คนแบบแน่นเลยเดะ คิดว่ามันเป็นยามหนาวไง คิดว่าสิแบบคนบ่หลายปานนี้ ปกติเขามากิน fish and chip กัน อายเราเอิ่นกันไปพ่อกับลูก It's a sweet shops.
ขนม
โห ถูกใจเลย น้องบันอยากได้อะไรไหมล่ะ พ่อเดฟบอกซื้อให้ ไป ให้ได้อะไรให้ดูหน่อย บัน ได้อะไร
กัมมี่
Snake. โอ้ย เยอะมาก
นี่คืออะไร
They're quite hard, them the
They're all sweet.
นี่
เมื่อกี้เขาร้านนั้น sweet พวกเพิ่นก็พากันได้สวง sweet กัน แต่ว่าอันเนี่ยร้านมันแคบเลยถ่ายให้เบิ่งได้บ่หลายเนาะจ้ะ แต่ว่า นาง happy หลาย
แล้ว ไม่เคยกินไหม
อ่ะชิมดู กัดเลย
อร่อยอยู่แต่ไม่ค่อย
กินให้หมดเลย
อืม
อร่อยอยู่แต่ไม่ค่อยอร่อย
ไม่ชอบอ่ะ นี่ร้านไอศกรีม
<laughs> ทางขึ้นจ้า ทางขึ้นเข้าไปไอ้ castle ข้างบน How many steps? ฮะ 99 steps 99ขั้น ไป go เดิน น้ำปัน this way. เมื่อกี้คนจีน สองคนนั้น เพิ่นให้ถ่ายรูปให้ วิว
ตรงนี้
ไป
ตอนนั้นน่ะหนูดูเขามันมีกับมันมีถ่ายเขาใช่ไหมหนูดูเขาถ่ายใช่ไหมแล้วทีนี้หนูก็ทำมันนี่ตกอ่ะ
อ๋อเหรอไม่เป็นไร
ตกตรงเนี้ย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ มีใหม่อยู่ปะ ฮู้ ฮู้ เหนื่อย ปวดขามาก ฮู้
อันนั้นคืออะไร
คือสุสาน
คือศพเหรอ
ใช่ค่ะ เมือง สวย ขึ้นมาถึงข้างบน ก็เป็นสุสาน
Okay, cool.
เราจะเข้าไปใน castle กัน
Easy way to keep up with your ticket. So you'll head up these steps through the Abbey. You'll cross that little footbridge over there to the museum and the gift shop in
ตอนนั้นตอนยังสวยสมบูรณ์สมัยตะกี้เนาะ อายุประมาณ700ปี อายุประมาณ700ปีที่นี่ นี่จ้า
อยู่มากี่ปี
โอ้ยยังสวยสวยมากๆเลย
อยู่มากี่ปี
ก็เจ้าก็สิมีป้ายต่างๆบอกห้ามปีนขึ้นไปอิหยังซี้เนาะ
อันนี้
เพราะว่าเขาเจ้าพยายามรักษาสภาพให้มันสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะรักษาไว้ได้เนาะ ไปจ้ะ ตามหลังพ่อกับลูกเพิ่นไป แต่ก่อนพิมพ์เคยมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่า เขามาข้างในหม่องที่พิมพ์ยืนตอนนี้บ่ได้เนาะ แต่ก่อนพิมพ์ได้ไป แต่ว่าตึกตัวนั้น ยังบ่เคยเข้ามาในข้างในนี่เนาะ มีหมาด้วยเหมือนเอลลี่ เป็นสีดำ เอาไหนให้ดูหน่อยได้อะไรบ้าง
ได้
How you call this, babe?
ได้อันนี้เป็น
ขนมกระดาษ
แค่ขนม กระดาษเงินกิน
How you call it in English?
ได้ ขนมกระดาษเงินกินได้
We call it sugar paper, babe.
Sugar paper น้ำปั่นพูด
ดูกับเพส
อือฮึ On which one you gonna eat? เอาอันไหน จะกินอันไหน
อันนี้
ไหนล่ะ
แกะให้หน่อยอ่ะแกะไม่
Babe, can you open it please? Can you open it for me, please? พูด
Can you open it, please?
<laughs>
ได้ไข่ดาวมาด้วยได้ไข่ดาวด้วย
อือฮึ
นี่ฝนตก
มันเป็นรสชาติยังไง ไหนอธิบายสิ
เพราะว่าปกติ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ของพ่อเดชจะเป็นรสโค้กมั้ง
อืม แล้วมันเป็นรสชาติแบบไหน อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
อันนี้สตรอเบอรี่
อร่อยไหม ไม่ หมายถึงว่ารสชาติอะอร่อยไหม มันหวาน มันเค็ม มันเปรี้ยว หรือมันไม่อร่อย หรือมันอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยมาก โกหกหรือเปล่า ป่ะ ก็ walk
จะเป็นแบบเหมือนหมากฝรั่ง
อร่อยจริงหรืออร่อยโกหกก็ดูจากสีหน้าเอาแล้วกัน
มันจะเป็นหมากฝรั่ง
<laughs> มันไม่ใช่
แต่เราเคี้ยวไปมันจะเหมือนหมากฝรั่ง
Really?
What's that?
She said it's like a chewy gum.
No.
ก็
ไป ไปเดิน มันหนาวอ่ะ
Should we go to the
สวยมาก กินขนมไม่หยุดเลย โอ้ยข้างบนแบบสวยแฮง
หลังคาไม่มีแล้วอ่ะ ดูดิ
เพราะว่าเขาเป็นปราสาทโบราณลูก เป็น castle โบราณ เกือบ700 ปีนู่นน่ะ
ตอนนี้ 699 ปีแล้ว
เกือบ700 ปีลูก ตื่นเต้นนำน้ำสงสัยอยู่เมืองไทยบ่มีน้ำอยู่ใช่บ่เมืองไทยบ่มีน้ำหนองสาบ่เนาะเอื้อยแล้วก็ตื่นเต้นนำน้ำแท้
นี่ เขาบอกว่าให้ลงไปเล่นน้ำ ใช่ไหม
เขาบอกว่า deep water
Deep
แปลว่า น้ำลึก สระเนี่ย น้ำลึก
ลึกเหรอ
ใช่
ตรงไหนลึกตรงนี้ทำไมหนูเห็นดินอยู่
อ่ะก็เพราะว่าตรงนี้มันไม่ลึก แต่ว่าตรงกลางอ่ะมันลึก เขาก็เขียนป้ายบอกไง ระวังลงไปแล้วเดี๋ยวจะจมน้ำเพราะว่าน้ำลึก มาร้านเบียร์เขาเจ้าผลิตเบียร์เองเลยจ้า เป็น shop อูคนแบบเต็ม นี่ เบียร์ของเรา
เย็นมาก
น้ำปั่นได้เป๊ปซี่ <laughs> คนแบบหลายแห้งต้องนั่งข้างนอกเพราะว่าข้างใน คนเต็ม ข้างนอกก็คนหลายคือกันซ้ำ <laughs> หนาวมากเป่ามือ ควันออกจากปากหรือเปล่า
ออก
<laughs> ฟันเหรอ
ผมไม่จะเอาควันเดี๋ยวจะโชว์ควันเนี่ย
ตัวสุดแถบ มีควันด้วย อ๋อวิวสวยอ่ะ คนเริ่มบางแล้ว
You won't remember.
เรามากิน fish and chips มา Whitby ต้องกิน fish and chips
ไม่ หนูไม่กิน
สามีบอกร้านนี้คือ แซ่บที่สุดสำหรับ UK ว่าซั่นว่าไป เข้าไปกินข้างใน
ร้านอะไร มีอะไรบ้าง
มันสิแซ่บคือจั่งว่าบ่
มีอะไรบ้างอะ
ไป
น้ำปัน
Fish and chips
เอา vinegar ไหม
เอา vinegar ไหม vinegar คือเหม็นมาก มันแบบเปรี้ยวๆเค็มๆ เหม็นอะ ฝรั่งเขาเจ้ามักกินเนาะจ้ะ ว่าคนไทยไม่ค่อยชอบ
ฝรั่งบลา
คันแม่นอันบ้านเฮาก็ว่าปลาแดก ปลาแดกฝรั่ง
คือปลาแดกฝรั่ง
<laughs> เป่าก่อนนะคะ เป็นไง โอเคไหม ร้อน เป็นไง
ชิมก่อน
ชิมก่อน Try it first เป็นไง พอได้ไหม
พอได้อยู่นิดนึง
โอเคไหม ได้อยู่นิดนึง <laughs> ไม่อร่อยเท่าไหร่หรอ
ไม่อร่อยเท่าไหร่
เป็นไง
อร่อยมาก
Tell me more about making videos.
อะไร
Go on, tell me more.
หายไป
Tell me more about making videos.
อะไรนะ
You having a good day, babe?
แซม
Yeah.
ช่วงเย็นสวยพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ออก สวยอ่ะ
I'm fine.
เห็นบางคนเขาได้ปูนะ
เขาเจ้ามาตกปู
เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่คือรถของเรานะคะ รถมาด้วยล่ะ
เอาไป จ้า ตอนนี้เฮาก็กำลังกลับบ้านกันเด้อจ้า ถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศอยู่ Whitby มาฝากส่ำนี้เด้อจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า